เอามื้อนี้สิพาท้าวโนตบุ๊กมาเล่นเกม มานับเนาะจังสิให้กินขนมนี่ขนม ขนมนี่คันนับบ่ได้นับบ่ฮอดห้าสิบ่ได้กินขนมเด้อถ้าโน้ตบุ๊กเด้อเอออย่าฟ้าวเพราะครูสิให้นับซอซอขาวเนาะออกมาหาอัน มาเรียนกันไว้เรียนกันไว้หาอัน
มันก็เชียงดึกนะ
อืมเบิ่งเรียนกันไว้ก่อนหาอัน เบิ่งพ่อครูพานับก่อนเด้อพ่อครูสิพานับก่อนตำบิดนี่พ่อครูสิพานับก่อน
เกมที่ใช้พวกกู
เอ้แนมมาพี่แนมเบิ่งนี่สอนแนมเบิ่งสอนเด้อหนึ่งนับพร้อมกันพ่อครูหนึ่งสี่ใช่เออสองตัวนี้นี่นี่สองสามสี่ห้านับมาอีกพ่อครูพานับสี่ใช่ตัวนี้สี่ใช่หนึ่ง
หนึ่ง
เจ้าก็นับพร้อมเด้อสอง
สอง
สองแล้วก็สาม
สาม
สี่
สี่
แล้วก็ห้า
ห้า
จื้อบ่จื้อบ่เออเอานับมาอีกก่อนพ่อครูพานับอีกแนมาพี่สิได้กินขนมเลยเนี่ย
โดย เจ้ากอบน
มาพี่ฉัน
เจ้ากอบน
เออฉันบ่ได้กินขนมเลยเนี่ยมาพี่มาอีกมานับมาอีกพ่อครูนับบาทนี่แหละให้เจ้านับเองเด้อหนึ่งนับนำพ่อครูสี่ใช่นี่
หนึ่ง หนึ่ง
สองตัวนี้
สอง
ตัวนี้สองนี่ตัวนี้
สอง
เออสามตัวนี้
สาม
นี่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 ตัวพ่อครูสี่ใช่นี่สามเออสี่ตัวนี้
สาม สี่
ห้าตัวนี้
ห้า
เออเอามาอีกนับอีก
เอาสอง
บ่เบาอย่าเบาจับตัวนี้จับออกนับเบิ่งดูหนึ่งใช้หนึ่ง
หนึ่ง
เออเอาออกมากองไว้นี้หนึ่งเออสองบาทนี้เอาไปอีก
สอง
เออสาม
สาม
เออสี่
สี่
เออ
ห้า
ห้าห้าเลยเนาะบาทนี้ให้เจ้านับเองบาทนี่คันเจ้านับเองผ่านรอบนี้แม่นสิได้กินขนมเด้อนับนับนับไหมจับนับเริ่มนับนับกูฟังเบิ่ง
เอาปากนับ
ถือเอาจับจับออกไปนับหนึ่งตัวใดหนึ่ง
หนึ่ง
เออปงไว้เออหนึ่งเออหนึ่งแล้วเป็นหยังบาทนี่
สอง
เออไปปงไว้สอง
สามสาม
สามเออเก่งเก่งเก่งสามเลยเป็นหยังบาทนี่
สอง
<laughs> สามแล้วก็มาสองอีก
ยังค่ะ
บ่ได้กินขนมแล้วกันแนวนี่
หาวะ
สามแล้วก็สี่
สี่
สี่แล้วก็ห้า
สี่แล้วก็ห้า
อันนับมาอีกอันนับบาทนี่บ่ผ่านแล้วบ่ได้กินขนมเด้ออ่าต้องนับให้ผ่านนับหนึ่ง
หนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งแล้วก็ยังบาทนี่
สอง
เออสอง สองแล้วแม่นหยังอีก
ห้า
สองแล้วแม่นหยัง
หก
สองแล้วหก โอ้ยตาโนดหกสิบ่ได้กินขนมพ่อครูแล้วสองแล้วหก
บ่เฮ็ดบ่เป็น
สองแล้วหกเอาไหม ฟังพ่อครูสินับให้ฟังเด้อ
แบบมึงย่างไปเครื่องหนังสือ
เออ เออ ฟังนี่เด้อ นี่ จับออก จับไป จับนับหนึ่ง หนึ่งเออหนึ่งแล้วป้าไปนี้ หนึ่งแล้วก็สองนับนับพ่อครู
สอง
เออ สองแล้วก็ สาม สามแล้วก็ สี่ สี่แล้วก็ ห้า
ผมลงแล้วแม่แหละ
เออปงลงเจ้านับไม้บาทนี่ นับคันผ่านตัวนี้แล้วแม่นเจ้าสิได้กินขนม นับลูกครูฟัง ปงไว้ อ่า นับนับไม้พ่อครู อันหนึ่งใช้หนึ่งตัวใดหนึ่ง
ตัวนี้
เอาจับขึ้นมาหนึ่ง มาไม้พ่อครูหนึ่งแล้วก็นับไปอีก ยังบาดนี่ยังนี่ หนึ่งแล้วก็ยังฮะ
สอง
สองแล้วก็แม่นยังบาดนี่
ห้า
ฮะ
ห้า
สองแล้วก็ห้า
อืมใครเห็ดเป็น
เอาโน้ตบ่ได้กินนมแล้วเอาคลิปนี้ก็เบิ
ไปว่าเป็น
ดแชมนี่เนาะ
เอาหนักก็เป็นอยู่ดอก
อ่า เอาพ่อครูมอบให้ ห่อหนึ่ง เฮ็ดจังไดเอา เฮ็ดจังไดเอา ขอบใจเด้อพ่อคร
ขอบูใจด้วยพ่อครู
โดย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 
นับอีกรถ